เซโน
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Last Idol
ค่ะ พวกเรา Last Idol ก็มาจากรายการ Last Idol Thailand นะคะ ซึ่งเป็นแนว Survival Audition แล้วก็ต่อสู้ฟันฝ่าร้องเพลง performance มาเรื่อยๆค่ะ จนกลายมาเป็นพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ความยากง่ายอะไรของการที่ความ มามาได้
ค่ะ ก็เนื่องจากมันเป็นรายการ Survival Audition นะคะ ก็อาจจะมาเป็นพวกเรา Last Idol ก็ต้องใช้เวลามากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เดบิวต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพวกเรานะคะทั้งหมด ยี่สิบหก คน ซึ่งก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันติดตามเนาะว่าเพลงของพวกเราเป็นแบบไหนบ้างนะคะ หรือว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันติดตาม member นะคะ เพราะแต่ละคนก็มีสไตล์มี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ผลงานเพลงเราออกมาหรือยังอยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พวกเราได้ปล่อยซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราออกไปค่ะ ชื่อว่า Stay Tuned Continue นะคะ ก็มียังมีเพลงอีกมากมายนะคะ ในซิงเกิลที่ สอง แล้วก็รวมถึงซิงเกิลแรกด้วยค่ะ ก็เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรานะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปชม เอ็ม วี กันได้ใน YouTube Last Idol Thailand นะคะ แล้วก็มีเพลงในสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างลูกที่ที่ปล่อยออกไปครับ
สำหรับ feedback ของเพลงที่ได้ปล่อยออกไปนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากซิงเกิลที่เราได้ปล่อยไปสักพักนึงเนี่ยทุกคนก็ยังตั้งตารอแล้วก็ยังรอซิงสองของเราต่อแล้วพอซิงสองของเราเนี่ยได้ปล่อยออกมาค่ะทุกคนก็คือช่วยกันแชร์ไปฟังไปเล่นคอนเทนต์กันก็สนุกมากๆก็คือดีใจมากๆที่ feedback ออกมาแบบเกินคาดของเรามากๆเลยค่ะ
เพลงเป็นเนื้อเนื้อหาประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับความฝันค่ะเพลงชื่อก้าวต่อไปใช่ไหมคะก็ตามตัวเลยก็ประมาณว่าอย่าละเลยความฝันก้าวต่อไปถึงจะเป็นฝัน
แพลนแพลนต่อไปมีตั้งไว้หรือยังหรือว่าเดี๋ยวต้องรอให้มันแบบ
อ๋อ
ก่อน
อ่ะสำหรับ plan ต่อไปของพวกเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่สามออกมาในเร็วๆนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันในภายในปีนี้แน่นอนนะคะ ก็อยากฝากให้กับพี่ๆสื่อมวลชนเนาะแล้วก็แฟนๆทุกคนนะคะช่วยกันติดตามด้วยว่าเพลงต่อไปของพวกเราเนี่ยจะเป็นเพลงแบบไหนสไตล์แบบไหนนะคะ ก็ฝากพวกเรา Last Idol Thailand ด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดไปไปเฟสมาด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ก็สนุกมากๆเลยค่ะ คือแบบว่ามีแฟนคลับคนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนมาชมพวกเราเยอะมากๆ โดยเฉพาะแฟนคลับที่ตามรุ่นพี่ทาง Last Idol Japan อยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็มีคนอื่นที่แบบว่ามาเดินชมงานนะคะ ก็เยอะกว่าที่คิดไว้มากๆค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากค่ะ
เราได้นำอะไรไปโชว์ที่นู่นครับ
ก็คือเพลงที่เราได้นำไปเนี่ยเป็นเพลงของซิงเกิลสองของเราค่ะเป็นเพลงจากในซิงเกิลแล้วก็เพลงรองซิงเกิลแล้วก็เพลงรวมในซิงเกิลเพลงของคือบอกเลยว่าโชว์ที่เราทำไปเนี่ยจบครบจบในวันเดียวเลยค่ะ
ด้วยแฟน
พอเจอ
แฟนๆทุกคนไปเราก็แบบ
แบบว่าเหมือนที่เราพยายามฝึกซ้อมมาอย่างหนักอะค่ะ มันรู้สึก recovery เลยอะแบบว่าเราดีใจมากรู้สึก
ใช่
fulfill มากเลยค่ะ ที่ได้เจอแฟนๆทุกคนก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ
ทุกคนให้การต้อนรับที่ดีมากๆเลย
อย่างมี plan ต่อไปจะมีพี่ๆแบบ
มีน่าจะต้องมีแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ฝากติดตามพวกเรา Last Idol นะคะ สามารถติดตามได้ทาง Facebook ไอ จี Twitter TikTok YouTube นะคะ ฝากด้วยค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
Insert insert insert
อ่ะยี่สิบเอ็ดสาวกล้องนี้นะ ภาพนิ่งนะจ๊ะลูก ขอบคุณ
ต้องรู้นะคะ